อีกเทียนหนึ่งลูกคุณผูกแขนพระคุณเจ้าเด้อ อีพ่ออีแม่เด้อ วันนี้สุดท้ายท้ายสุดจุดธูปใส่ในผ้าขาวดอกหนึ่ง จุดเทียนขึ้นเล่มหนึ่งเด้อ แจกกันพละสามเส้นสามเส้นไปเด้อฝ่ายผูกแขนเดี๋ยวสิให้สัญญาณลุกขึ้นผูกแขนอ่าพลมีพี่น้องความทองสองแม่นบ่ เจ้ากับผู้ตายแม่นบ่ สองคนสามนั่นแม่นบ่พ่อกับแม่ยังอยู่แม่นบ่ เอ้าพ่อกับแม่ พ่อกับ ไอ้พ่อกับแม่นาคยังอยู่ เฮ็ดบุญให้ลูกสาวแม่นบ่ กับพ่อกับแม่ญาติพี่น้องบางสี่เถาะ เออเฮ็ดตั้งใจเฮ็ดให้มื้อนี้คือเฮ็ดให้ผู้ตายนี่แม่นบ่นางสาวระดาวันนี่แม่นบ่ อืมโอเค
นางสาวรัตดาวันรัตดาวันนามสกุลเอียง
มูลทรัพย์
มูลทรัพย์เอาเอาเพื่อกระจับเวลาเอาพนมมือคืนพนมมือคืนช่วงนี้จะเฟื่อมบ่ายเงิน ช่วงนี้เป็นช่วงอธิษฐาน ช่วงตั้งหนาเป็นช่วงกินช่วงท่าน ตั้งอกตั้งใจเด้อ ผู้ลูกพวกหลานแม่นเป็นพระกะจริงอยู่แต่เป็นสมมติสงฆ์บ่แม่นอริยสงฆ์ เสียงและใจ ที่เคยผูกพันกันกับผู้ล้มเสียหายตายที่จากไปพวกญาติพวกโยมอาจสิมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกว่าพวกอาตมา มันมีแค่นั้นเลวยับเกินเอิญพวกเจ้าก็ต้องปากต้องเอิญเอาอนุญาตให้เจ้าที่เจ้าฐานให้นำเด้อลูกพวกหลานที่ไพ่พระธรรมสื่ออธิษฐานให้บ่ได้บอกบ่ได้เพราะว่าพวกลูกพวกหลานบ่แม่นพระอริยสงฆ์นี่แม่เป็นสมมุติสงฆ์เนาะอธิษฐานเอาเด้อแม่เด้อเว้าเอาเด้อ นางรัตดาวันนางสาวรัตดาวัน มูลทรัพย์ เอานิมนต์ ขึ้นเลยยาวเลย ตั้งอกตั้งใจเด้อบัดนี้เด้อเอาปั่นไฟกันปั่นไฟ คือปลูกไฟ ปลูกปัจจัยตามกำลังเฮาเด้อให้ลูก ซื้อที่ซื้อ บุญขึ้นสวรรค์เด้อ
เมื่อมีพบจุจบก็คือ จาก ไม่ อยากพากจำต้องจากและห่างนี้ ลาแล้วเด้อ จำต้องห่างลาง กันที ไม่ วันนี้ก็วันหน้า ต้องจาก กัน
โอ้ พระคุณบุญกองท่าน มากมาย ไม่มีสิ่งจะเปรียบปานสันกล่าวหา ลูกเมีย นับบัญจากแล้วห่างดวงตา ไม่วันนี้วันหน้า เราคงไม่ เจอ
หนูบ่ยังแล้วเด้อแม่ หนู บ่ยังแล้วเด้อพ่อ เอ้ยไปก่อนละเด้อลา ยับเข้ามา คอยสี สั่ง
เดี๋ยวตะรูปภาพกับห้อยตีนห้อยมือพ่อได้เบิ้ง จากบกควงบอตาวแล้วเด้อ
เยื่อปานใดกะบ่ยังเฮ็ดจังใด กะบ่ได้ตายแล้วกะมิ่งมอน ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ย
มาเด้อ
ดวงวิญญาณขอ
มารับบุญกุศลเจ้าเด้
งนางลัดดาวันมุนสาบเอ้ย
อ
คันแม่นอยู่ฟากฟ้าเพื่อนเพนดอกดินใด อยู่ไกลไกลไทยลาวแขกจีนดอกยวนโย
มื้อนี้มีกองบวชให้พ่อมารับเอาบุญกองบุญกองบวชเจ้าเด้อ
อยู่ใส่นอ วิญญาณเจ้า สังขารเฮา นั้นปวงเต งโอ้ยเดนัวเหลือมาอยู่ในเมืองนรกบานแดงบ่อนเข้าป่าบ่ได้ซื้อเรือเนาห้องแม่นที่ใด ว่ามา เด้อ
เอามาเด้อนอสรดาวันมูลทรัพย์คุณพ่อสุขคุณแม่กว้างวงศกุล คุณพ่ออุทัยคุณแม่สังวานวงศกุลคุณพ่อวีระวงศกุลคุณพ่อสารคุณแม่ดำวงศกุล
ว่า
ผู้ล่วงลับดับไปแล้วมารับส่วนบุญส่วนกุศลเจ้าเด
มาเด้ อ ให้เจ้ามา
้อ เอาบัดนี้ลุกขึ้นผูกคอต่อแขนพระอาจารย์นี่แม่เด้อลุกขึ้นเด้อ
นกเกี่ยวข้าว
จาก จากพระอาจารย์บุรมา
นะ พา ข้าวหวาน
ค่อยๆเลี่ยงกันไปอย่าไปแย่กันเด้อแม่เด้อ
เพิ่นได้ เต งมา เบิ่งแยงญาติพี่น้องของเจ้าผู้จมหาเอิ้นเอ้ยเงิ
จากคุณพระอาจารย์ก่อน สิกินสิท่านตามกำลังศรัทธาได้โยมแม่เด้อเอามาทั้งพี่ก็ได้เอาไปพี่ก็ได้แล้วแต่สะดวก
น สั่งบ่ ซื้ อ ความตาย ได้ แน่นอนมีกะทอนั้นนอ
อย่าแย่กันค่อยๆระวัง
จวนกะทอนั้นแล้วแน่วแน่ได้แก่ตายสิเป็นนายหรือเป็นเจ้าเป็นพระสงฆ์ผู้ทรงค่าเป็นสาวให้สาวนา กสิกรรมนอตำต่อยกามุมดอกมิงมน
คิดฮอดเด้ง และคิดฮอดเขาตั้งตะกี้ เจ้าเคยอยู่นำกัน ละดาฟัน
ผูกแขนไปพร้อมจะตัวปัจจัยเงินทองใส่ในยามให้พระคุณเจ้าไปซื้อที่ซื้อทางนำเด้อ
เจ้าหนาวเฮือนละยังร้อนจังแม่ลับมี
เฮ็ดบุญเฮ็ดกินเฮ็ดทานไปนำเด้อยายเด้อผูกไปพร้อมจะตัวปัจจัยใส่ในยามให้พระคุณเจ้านำไปเด้อยายเด้อ
ล้น เจ้าตายไป ทั้งค
เอามัน
นปล่อยหืนวาง เลี้ยวเก่าเฮือนเลี้ยวเขา ซ้อน มัดนอนแล้วสั่งเปลี่ยนเป่า สั่งเปลี่ยนเป่า เกียดเกียนเด้อเกียดกินข้าวตั้งแต่เกียดเสียนสิเอื้อนกะทอเอื้อน ละ ว่ากันได้ยินเสียงอาตมาเอื้อนละเสียงขึ้น วนวนวน ให้คืนมาบ้านก่อนหลอนว่าตายจากแล้ววิญญาณเจ้าก็อยู่ใส เดี๋ยวนี้ทูปเพิ่นจุดไว้มันกะคอยจางจางหายและน้ำตาเขียนไหลไก่มอดมาลายสุนสิ้น ลาคือ จางวิญญาณเจ้า ดวงวิญญาณยังเป็นห่วง แล้วยังยังทั้งกวางยังบ่เสร็จเรียบร้อยตนเจ้าปัดดวนตาย
สาวเมื่อ ไป กำแขนเท้า ผู้น้องสายของเอื้อยน้อง สาวทางใดถึกทาง เต มี แต่ลมอ้อยต่อยเม่นตำต้องกะบ่มี คักละเด้อบาดนี้น้ำตาลังลิ้นตกสามเอื้อยตกนะ ลูกปีนขึ้นไว้ บ่มี ใด น้ำตาไหล หอมแก้มแนม ดู ญาติเจ้าของน้อย โอ้ยเดนอ เจ้าสิหัวบ่นอ ว่าข่อยนั่งอยู่ข้างข้างทางเจ้ากะบ่เห็นอีพ่ออีแม่เอ้ยข่อยสิเลี้ยงไก่เวน ลาก่อนดอกคืนกลับข่อยลาลาย ลา ลาไปก่อนเด้อเขา นี้ขอ
ไปชั่วนิรันดร์การ
ให้สุขีมานสุขสำรา
ไป นานๆ จักสัตว์ใดสิได้พบได้พ้อกันอีก
ญนิมานเก ณฑ์เขา ค่อยไป จากแล้วสวรรค์แก้ว ว่าอยู่บนนลนา ค่อยลา เด้อ
เทศนาวสาเนท้ายที่สุดจุดลงแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนาในวันนี้ อาตมาภาพทั้งสามรูปขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะและบุญกุศลที่ญาติโยมผู้เป็นเจ้าภาพได้ร่วมกันทำในวันนี้จงรวมกันเป็นตปะเป็นเดชะเป็นพระวปัจจัยอำนวยผลดลบันดาลส่งดวงวิญญาณของท่านผู้ล่วงลับไปแล้วให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญถ้าดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและบุญกุศลนั้นจงย้อนกลับมาตอบสนองญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายให้มีแต่ความสุขความเจริญมีอายุวันนะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการดังได้แสดงพระสัทธรรมเทศนามาก็สมควรแก่กาลเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้